Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในความคิดของซีเนี่ยเทคโนโลยีที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการแพทย์นั่นเองค่ะและในวันนี้ซีอยู่ที่สถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพหรือบาเซมนั่นเองนะคะที่นี่อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะซีได้ยินว่ามีเทคโนโลยีที่เพิ่ง landing จาก NASA มาเลยนะไปดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีนั้นคืออะไร คุณผู้ชมคะและซีกำลังยืนอยู่ข้างๆ เครื่องที่มีชื่อว่า Alter G นะคะ เครื่องนี้คือ Anti Gravity Treadmill หรือว่าลู่วิ่งต้านแรงโน้มถ่วงนั่นเอง คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะซีอยากรู้ว่าเครื่อง Alter G ตัวเนี้ยมาจาก NASA จริงเหรอคะ
เป็นไอเดียที่นักวิทยาศาสตร์ที่ NASA เนี่ยเป็นคนคิดจุดประสงค์เขาคือเขาจะศึกษาการที่คนเราจะไปดำรงชีวิตอยู่บนที่ภาวะไร้น้ำหนัก
ค่ะ ผู้ป่วยกลุ่มไหนที่จะสามารถใช้ลู่วิ่งแบบนี้ได้
อย่างนักกีฬามีการบาดเจ็บของเอ็นในข้อเข่าถ้าไม่มีเครื่องนี้ระหว่างที่รอบางทีต้องรอถึงหกอาทิตย์เพราะฉะนั้นเขาก็จะเสียสมรรถภาพของกล้ามเนื้อเราสามารถกำหนดได้ว่าน้ำหนักที่จะให้ผ่านตรงข้อเข่ามากน้อยแค่ไหนคนที่น้ำหนักมากๆการที่มาวิ่งบนลู่วิ่งแบบนี้เขาก็สามารถออกกำลังกายได้โดยที่เขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่าจากการที่ไปวิ่ง
ค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้สามารถลดน้ำหนักของเราได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวขอลองดูสักนิดนึง คุณผู้ชมคะเหมือนที่ซีพูดตอนต้นนี้นะคะต้องบอกว่าเครื่อง Alter G ตัวนี้เป็นเหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับการวิ่งในน้ำคือมีการใช้แรงลมพยุงน้ำหนักตัวเราเอาไว้พูดให้ถูกก็คือเหมือนวิ่งบนลมมากกว่าค่ะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็จะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนในส่วนของข้อของกล้ามเนื้อของเอ็นต่างๆดังนั้นคนป่วยก็สามารถออกกำลังกายได้ไม่ขาดช่วงค่ะที่นี่ซีได้เห็นเทคโนโลยีด้านการกีฬาและการแพทย์หลายอย่างมากๆเช่นเครื่องวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในแต่ละมัดรวมไปถึงบริการอื่นๆที่ครอบคลุมสำหรับนักกีฬาอย่างครบถ้วนเลยค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเครื่องที่มีชื่อว่า Alter G ตัวนี้ค่ะเอาเป็นว่าครั้งหน้าทางบาเซมสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพของทางโรงพยาบาลกรุงเทพเขามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวซีจะรีบเกาะติดสถานการณ์เลยสวัสดีค่ะบาเซมสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ที เจ จักรนะครับมาอยู่กันที่งาน Thailand Mobile Expo ส องพันสิบสอง Showcase กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานที่โชว์ทางด้านนวัตกรรมของ mobile นะครับ จัดขึ้นต่อเนื่องทุกๆ ปีเลย แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ บรรยากาศภายในงานนี้นะครับก็เต็มไปด้วยกลุ่มผู้ผลิต ลูกค้าจากหลาย ๆ ค่าย หลาย ๆ แบรนด์ รวมไปถึงนะครับโอเปอเรเตอร์ต่างๆ ก็ได้นำนวัตกรรมใหม่ ๆ มาโชว์กันอย่างมากมายเลยแหละครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กันที่ iMobile นะครับ ซึ่งงานในวันนี้เนี่ยมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน iStyle Dual Core กันด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะครับกับคุณธิรพลจันทรอุไร ผู้จัดการฝ่ายอำนวยการผลิตภัณฑ์บริษัท สามารถ iMobile จำกัดมหาชนกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ดูซิว่า iStyle Series เนี่ยมีเทคโนโลยีเด่นๆ อะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณธิรพลครับ
สวัสดีครับ
สำหรับตระกูลของ iStyle เนี่ยครับเห็นบอกตอนนี้คือมีการเปิดตัว iStyle Dual Core กันด้วย จุดเด่นไฮไลท์เทคโนโลยีที่อยู่ภายในเนี่ยคืออะไรกันบ้างครับ
ก็ตัว iStyle แล้วนะครับ วันนี้ก็มีตัว iStyle คิว สาม นะครับ และ iStyle คิว สอง Duo นะครับ ซึ่งเป็น สอง ซิม แล้วก็หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Dual Core ตัวแรกนะครับ
ครับ
ระบบ Android ปฏิบัติการ สี่จุดศูนย์ นะครับ
แล้วถ้าเกิดพูดถึงตระกูลของ iStyle Series ล่ะครับ จุดเด่นหลักๆเลยของตระกูลนี้มีอะไรบ้างครับสำหรับเทคโนโลยีภายใน
ก็ตัว iStyle เนี่ยเราจะเน้นจอใหญ่นะครับ แล้วก็กล้องที่คุณภาพดีนะครับสองซิมจะมีประโยชน์สำหรับการใช้ Data หรือ Social Network ของเรานะครับ คือประหยัดแล้วก็สามารถเลือกใช้ซิม Data ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมประจำตัวอีกซิมหนึ่งได้
ครับผม โอ้โห เรียกว่าเทคโนโลยีนี้ถูกใส่มาในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะของทาง iStyle Series แน่นเอียดเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณพิรพลจันทรอุไรนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้รายละเอียดกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศงานนะครับของ Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase ในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะคงจะได้เห็นนวัตกรรมนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆของโทรศัพท์มือถือด้วยยังไงงานดีแบบนี้นะครับครั้งหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับวันนี้ ที เจ จักรขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
iMobile iStyle คิว สาม Android สี่จุดศูนย์ Dual Core หลังจากที่แอปพลิเคชันสุดมัน Chatterbox ได้เปิดตัวไปได้สักพัก วันนี้นั้นได้มีการเพิ่มลูกเล่นที่น่าสนใจ และพร้อมที่จะมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ชมทีวี ออกนอกกรอบไปสู่การดูทีวีแนวใหม่ ที่ไม่จำเจอีกต่อไป Chatterbox แอปพลิเคชันตัวนี้ผลงานของคนไทย ถูกสร้างสรรค์ให้การดูโทรทัศน์ของคุณนั้นเร้าใจและสนุกขึ้น สามารถโต้ตอบสื่อสารกับผู้ชมคนอื่นๆ ขณะที่กำลังชมรายการอยู่ทางบ้าน หรือจะเพิ่มความสนุกในการเช็คอิน เพื่อสะสมคะแนนรับของรางวัล ติดตามรายละเอียดและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก App Store ได้แล้ววันนี้ หรือแวะเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ facebook dot com slash chatterboxmobi อย่าลืมดาวน์โหลด Chatterbox บนมือถือของคุณ ในระบบปฏิบัติการ iOS ของทาง Apple ได้แล้ววันนี้ สำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นเวอร์ชันเดิมอยู่แล้วแล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด Chatterbox เวอร์ชันใหม่ที่ App Store กันได้แล้วนะครับ ช่วงหน้าเกาะติดความเคลื่อนไหวการประมูลคลื่นความถี่ สามจี ครั้งแรกของไทย สักครู่เดียวครับ